จริงๆแล้วมีหลายๆเรื่องเกี่ยวกับโควิดที่จะต้องระวังนะครับโดยเฉพาะข้อมูลผิดๆเยอะ เรื่องนึงที่คนแชร์กันเยอะมาก บอกว่าวิตามินดีด็อกนะครับช่วยรักษาป้องกันโควิดได้ในคลิปก็เป็นในส่วนของไลฟ์โค้ชสุขภาพเป็นคุณผู้หญิงคนหนึ่งบอกให้ไปตากแดดเยอะๆจะรับวิตามินดี โดยเฉพาะการอ้างอิงงานวิจัยที่มีการอ้างว่าคนที่เป็นโรคโควิดนั่นน่ะเป็นเพราะว่าขาดวิตามินดี ซึ่งงานวิจัยนี้ในต่างประเทศเนี่ยมีปัญหาไปเรียบร้อยแล้วมีการดึงงานวิจัยออกเหมือนกัน แล้วก็โดยภาพรวมก็คือว่าวิตามินดีเป็นในวิตามินที่ดีครับต่อสุขภาพเราเรื่องภูมิคุ้มกันด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าถ้าคุณขาดวิตามินดีแล้วคุณต้องเป็นโควิดหรือถ้าคุณมีวิตามินดีเต็มที่แล้วคุณจะไม่ติดโควิดอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่มีสิทธิ์จะเสี่ยงขาดวิตามินดีเช่นไม่ค่อยโดนแสงเลยร่างกายเราสามารถสร้างวิตามินดีได้เองโดยการโดนแสงก็ไปรับแสงบ้างก็ได้นะครับการรับแสงคือให้โดนแดดช่วงไม่แรงเช่น 8-9 โมงช่วงบ่าย 3-4 โมงเย็นประมาณ 10-15 นาทีนะครับหรือว่าถ้าไม่อยากโดนแสงงั้นก็กินเป็นเม็ดเสริมก็ได้แต่อย่าคิดว่าถึงขนาดว่าเป็นยาวิเศษป้องกันรักษาได้ไม่ถึงขนาดว่าจะไปตากแดดจัดๆแล้วก็จนตัวผิวไหม้เราจะได้วิตามินดีเราจะป้องกันโควิดได้อันนั้นก็ไม่ถูกนะครับ